เรามาฟัง สิบ เหตุผลที่คนรุ่นใหม่อยากมาร่วมงานกับ BJC Big C มากที่สุด ตามแนนมาเลยค่ะ
Um, give me an opportunity for education, which lead to um, when I'm working, that uh, helped me a lot.
สนุกกับกิจกรรมที่มีให้พนักงานอย่างมากมาย ทั้งส่งเสริมทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และสุขภาพทางการเงิน
มีสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล มีแพทย์ประจำสำนักงาน มีส่วนลดต่างๆ แล้วก็มีฟิตเนสด้วยค่ะ
ยอมรับในความเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นทางเพศ อายุ และก็ศาสนา และความคิดที่ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ
ออฟฟิศอยู่ใกล้ บี ที เอส มีที่จอดรถเพียงพอสำหรับพนักงาน แล้วก็มีรถ shuttle bus รับส่งอีกด้วย
Having the opportunity to learn from talented individual.
หัวหน้ารับฟังความคิดเห็นที่ให้เวลาในการพูดคุยอย่างใกล้ชิด สนับสนุนความคิดของคนรุ่นใหม่
Take a journey to achieve professional goals, opportunity to change and learn internationally, to connect and network globally.
เพื่อนร่วมงานครับ เราร่วมกันทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จร่วมกัน
และนี่คือ สิบ เหตุผลที่คนรุ่นใหม่อยากมาร่วมงานกับเรา BJC Big C